ใครที่แฟนนอกใจนะครับ แล้วก็อยากที่จะฟ้องชู้สิ่งสำคัญนะครับ อันดับแรกสิ่งที่ต้องมีคือ หนึ่ง ใบสมรส ถ้าไม่มีใบสมรสเราไม่มีสิทธิ์ในการฟ้องในเรื่องนี้นะครับ สอง ถ้าจะฟ้องเรื่องชู้ สิ่งที่เราต้องมีก็คือหลักฐานว่าเขาเป็นชู้กันยังไง เป็นชู้แบบไหน การแตกต่างนะครับ ในระหว่างกรณีที่ผู้หญิงมีชู้ ผู้ชายที่จะฟ้องนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็แค่หลักฐานว่าเขามีอะไรกัน อาจจะเป็นรูปถ่าย เป็นข้อความ เป็นอะไรพวกนี้ แต่ต้องชัดเจนนะครับว่าเขามีอะไรกัน ลักษณะเป็นแบบแอบไปมีอะไรกับเมียเรานั่นแหละ แต่กรณีของผู้หญิงนะครับ ถ้าจะฟ้องชู้ ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนนิดหนึ่งนะครับ เช่น เขาอยู่บ้านหลังเดียวกัน เขานอนบ้านหลังเดียวกัน เขาไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน หลักฐานพวกนี้ก็ได้แก่การอาจจะต้องแบบจ้างนักสืบสะกดรอยตาม ถ่ายลงถ่ายรูปไปเข้าโรงโรงแรมด้วยกัน หรือ กรณีก็คือมีพยานเป็นเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขานอนบ้านหลังเดียวกัน ลักษณะผัวเมียกัน ข้อแตกต่างคือประมาณนี้นะครับ ก็คือกรณีของผู้หญิงเนี่ยจะต้องประกาศให้คนทั่วไปรู้ด้วยว่า อ่า เป็น เป็นชู้กับผัวเขานั่นแหละ โอเคนะครับ กฎหมายมันค่อนข้างไม่เท่ากัน แต่ว่าก็แนะนำเอาไว้เผื่อที่ใครจะหาข้อมูลในการที่ว่าจะฟ้องแฟนที่นอกใจตัวเองเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เป็นไปได้นะครับ ถ้าใครที่โดนแฟนนอกใจแล้ว คิดว่าเขาไม่รักเราแล้ว หรือเขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่รักเราเนี่ย ก็ตัดใจแล้วเดินออกมาดีกว่านะครับ จะได้ไม่เจ็บต่อไปเนาะ แล้วอนาคตถ้าเราเป็นฝ่ายอยากมีแฟนใหม่ ใบสมรสเนี่ยมันจะได้ไม่คา เวลาฟ้องเนี่ยก็ปรึกษาทนายดีแล้วกันครับนะ จะได้ไม่ ไม่ ไม่เสียเงินซ้ำซ้อน ยังไงถ้าอยากปรึกษาทนายกรเบื้องต้นนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ใครทักแชทก็จะตอบช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอบทุกวันแต่ว่าค่อนข้าง เอ่อ คนถามค่อนข้างจะเยอะ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากหัวใจด้วยนะครับ ถ้าชอบ สวัสดีครับ